สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง dreamzee channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์ไก่นะคะ เป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดนะคะ ทุกคน เราจะมาทำให้ดูนะ อันนี้เป็นคลิปทำอาหารนะคะ ทุกคน ผสมกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นผักสลัดนะคะ อันนี้เป็น น้ำซอสพริกไทยดำนะคะ อันนี้ทำเอง เดี๋ยววันหลังจะมาบอกสูตรนะคะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ ที่ผสมน้ำเย็นไว้แล้ว เป็นแป้งทอดกรอบ แล้วก็เป็นเนื้อไก่ที่หั่นไว้แล้วนะคะ อันนี้ และนี่เป็นเนยค่ะ แล้วก็เป็นขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกซอสนะคะ แบบนี้นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องไปทอดไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดไก่กันเลยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราเปิดแก๊สเลยค่ะ เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะคะทุกคน เราก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ น้ำมันร้อนร้อนแล้วนะคะทุกคน เราก็เอาไก่ที่ จุ่มในแป้งแล้วนะคะ ไปทอดกันเลย ตอนทอดเราใช้ไฟกลางนะคะ นี่นะคะ ตอนทอดนะคะ เมื่อไก่เริ่มเหลืองแล้วเราก็จะเปิดเร่งไฟนะคะ ทำให้ไก่มันกรอบขึ้นนะคะ เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะทุกคน เรามาตักไก่ขึ้นกันเลยค่ะ เราได้ไก่กันแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ทาเนยที่ขนมปังกันเลยนะคะ ขนมปังแบบนี้จะหั่นมาแล้วนะคะ อันนี้ ดีว่ามันไม่สะดวก นี่ขอตัดให้มันขาดเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ทาเนยให้ทั่วทั้งสองอันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เอาไปจี่ในกระทะกันเลยนะคะ เราไปจี่ขนมปังกันเลยค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ แล้วเราก็เอาขนมปังไปวางบนกระทะได้เลย แล้วด้านหนึ่งเราก็กลับอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ แต่ระวังร้อนนะคะ ขนมปังก็ได้แล้วนะคะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเบอร์เกอร์กันเลยค่ะ เบอร์เกอร์กันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จัดผักก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านท้ายนะคะ เราก็ใส่ผักเลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ผักนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่สัก2อันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำซอสพริกไทยดำลงไปเลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะเป็นไก่นะคะ ค่ะ ใส่ซอสในเบอร์เกอร์กันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็ใส่ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต่อด้วยมายองเนสกันเลยค่ะ ใส่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเราก็แปะอันนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปตั้งบนจานเลยค่ะ อันนี้เป็นจานที่เตรียมไว้นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เบอร์เกอร์ไก่ของเราวันนี้ ใช้งบไปแค่ 74 บาททุกคนวันนี้ 74 บาทแต่ได้หลายชิ้นนะทุกคน เพราะว่าขนมปังหนึ่งแพ็คอะมันก็จะมี 6 ชิ้น นี่นะคะ ขนมปัง 6 ชิ้นค่ะ เราสามารถทานได้ 6 คนเลยนะคะ ถ้าใครชอบไข่ดาวก็สามารถทำไข่ดาวใส่ลงไปได้ด้วยเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราไปลองชิมกันเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ไม่ถนัดขอใช้มือนะทุกคน
แฮ่ๆบี้เลย น่าทานมากเลยค่ะ เราไปลองชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดรีมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะว่าดรีมจะมาทำอะไรอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน